สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาสู่สังเวียนไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์อ๋อบางทีก็ไม่มีไดโนเสาร์ผมมาด้วยผมมาจากไหนก็ไม่รู้มันต้องเป็นโทรโซมันต้องเป็นไดเมโทรดอนซึ่งเป็นผู้สมัครที่เราไม่ยอมรับ แต่ว่าเขาก็โผล่มาอยู่ดี นี่คือสังเวียนดึกดำบรรพ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุค ในโลก โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คู่ต่อสู้แรกของเราก็คือสเตโกซอรัสกับเทอราโนดอนเทอราโนดอนไปไหนแล้วผมไม่รู้ เทอราโนดอนอยู่ไหนแล้ว เหินฟ้ามาแต่ไกล เพื่อมาสังเวียนนี้โดยเฉพาะ มาแล้วมาเริ่มกันศึกกันเลย ดิน ดิน ในการบินแบบลอยฟ้าเอาจะแบบ ไม่กอด มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เบิร์วันนี้ว่ากล้องเราเกิดผิดพลาดนะ โอ้ยอ่อนจริงๆฟาดกันไม่โดนมานี่มานี่ อ่ะงำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรือปีกขาดช่วยด้วย ต้องทำมาเมื่อกี้จะไหมได้มาในล้างแค้น ถือว่าแพ้บายสำหรับเทอราโนดอนเพราะฉะนั้นสเตโกซอรัสชนะฮุเล่ เก็บศพแป๊บ <laughs> คู่ต่อไปนะครับท่านผู้ชม มา วันนี้ เราจะมีคู่ต่อสู้อีกมากมายซึ่งยกแรกได้จบไปแล้วกับสเตโกซอรัสกับเทอราโนดอน ตอนนี้เราจะมาสู้กับคู่ต่อสู้อื่นกันบ้าง เกสโมซอรัสกับพาคิเซฟาโลซอรัส ทั้งคู่มีพลังชนที่ร้ายกาจมาก จะไม่เริ่มเป้งๆเลยไอ้เจ้าบ้านี่มาสู้กัน เฮ้ยเจ้าพวกบ้าคึกกันนัก ตึงตึง เอาละครับท่านผู้ชมลูกนี้ยิ่งใหญ่มากครับ ต้นยกไปแล้ว ผมไม่ยอมแพ้นะครับพี่ เอาไอ้นี่ ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกนะเจ้าหัวโหนก เอ้ยไปเลยไอ้หัวล้านเฮ้ยยอมไม่ได้แล้ว โอ้ย หนึ่ง สองสามเล่ พากิเซชนะนะครับท่านผู้ชมเก็บศพแป๊บ ฮาราโนปะทะ ทาราโนปะเนี่ยทำไมมี3 นิ้วโอ้ย แล้วมาจากทาราโนสักหน่อย งั้นมาสู้กันเถอะ แกวก ยังไม่ได้เริ่มยงเป้ง เดี๋ยวจะมาเริ่มเอง <laughs> เป้งเป้งเอ้ย คุณนี่ตกรอบยังไม่ได้ทันได้เป้งเป้งเลยมาเป้งเป้งซะเองแหมขี้โกงกันนี่นะออกไปออกไปโหอะไรอะโหเอ้ย เอาละมาแล้ว <laughs> มันจะมาสู้กันหรือยังไอ้ลูกแบคคิโอซอรัส ฉันพร้อมมานานแล้วล่ะให้สู้กับแกเอง เฮ้ยได้เลยฉันจะมาสู้กับแกอย่าตุ่มโอ้ยเจ็บคอเจ็บคองับหัวต่อเลยคอมโบแบบ มอเตอร์คอมแบทง่ำอย่าเอ็กซเรย์ ช่วยด้วยฮ่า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  โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ยังไม่พองาม ช่วยผมด้วยครับท่านผู้ชมช่วยผมด้วยไม่มีใครมาช่วยแกอีกต่อไปแล้ว ผมตายแน่เลย เฮ้ยเขามารังแกลูกฉัน ผมไม่เกี่ยวนะ แกใจไหมมารังแกลูกของฉันนี่อ่ะ แกใจไหม แกใจไหม ผมไม่เกี่ยวนะครับพี่ผมไม่เกี่ยวดูโออะไรเนี่ยดูโอ โอ้ยกระดูกหักกระทันหันเลยกันทีเดียวเพราะฉะนั้นไดโนนิคัสแพ้ไป มันตัวลูก และแบคคิโอซอรัสก็ได้กลับไปเช่นกันเพราะฉะนั้นไม่มีใครชนะในรอบนี้เหมือนกับรอบที่แล้ว ศึกพี่น้องว่ะ ศึกพี่น้อง ศึกพี่น้องศึกพี่น้อง ศึกพี่น้องอะไรกันเราเราไม่จะพี่น้องกันแล้ว เอาละเป้งเป้ง โอ้ไม่ก็จะไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้ต่างหากเราเย้ โอ้ เอ้ยบลูชนะ ไงอะไรสะอะไรสไปโนไง แน่ใจนะ อันแน่สิโอ้ย นี่คือโปรโมเตอร์ของงานนี้ครับ ผมคือโปรโมเตอร์ แต่ใครชนะผมจะให้มาสู้กับผมไง เพื่อเป็นเกียรติแต่วงตระกูล เอาละอีกยกมาแล้วดึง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  ปิ๊งปิ๊ง โอ้ยมันโดนอะไรนี่ โอ้โห ดีนะฉันหนังเหนียวอ่ะ มาสู้กัน โอ้ย เฮ้ยฉันยอมแพ้ไม่ได้ ฉันต้องได้สู้กับโปรโมเตอร์และได้เงินรางวัล100,000 บาท โอ้ยเจ็บขาเจ็บขา โอ้พระเจ้า ปักทวารฉัน โอ้ยแม่เจ้าเว้ย ทำไมแพ้กันแน่มาทำลายลูกทวารฉัน ย่า โอ้ โอ้ยยังไม่ได้ย่า โอ้ ยังไม่ได้แล้วย่า โอ้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ย่า โอ้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ มันไปไหนแล้วฉันอยู่นี่ เอ๊ฉันชนะฉันชนะฉันชนะ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ฉันไม่ได้สู้ล่ะเนี่ย ตอนนายได้คู่ต่อสู้พิเศษยังไงเล่า มาสู้กันเลยเนี่ย แกหลบได้ยังไงเหรอเย้ โหพลังแกอ่อนมาก ฉันก็หลบพลังแกได้เหมือนกันไอหัวโล้น ไอหัวโล้นไอหัวโล้นไอหัวโล้น ฉันยอมไม่ได้แล้ว น้อยแน่มาทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง พุงฉัน น้อยนะแก ฉันพร้อมมานานแล้วจะได้ขยำงองแกเนี่ยมาเลยมาเลยงำ ฉันยอมไม่ได้แล้วมากัดคอฉัน บุ้มบุ้ม โอ้ยหัวฉันแตกแน่นอนเลยอย่างนี้ไม่เจ้าบ้าเนี่ย โอ้พระเจ้า หนึ่งสองสามบุเร โปรโมเตอร์มาแล้วแฮ่แฮ่ผมคือโปรโมเตอร์เดเมโทดอนครับ ใครมาสู้กับผมอ่ะไอหัวโล้น ไอหัวโล้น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 ฮ่าฮ่ามันคือไอหัวโล้นไงโอ้ย โอ้ยทำอะไรฉันเนี่ย ของอัพหาหน่อยเถอะแม่ ไอ้มาสู้กับโปรโมเตอร์ยังไงเหรอ ไม่ยอมไม่ได้แล้ว งำ อุ้ยอร่อยจริงๆเลย อร่อยครับอร่อย น้อยแน่มากินฉันเข้าไปอย่างนั้นเหรอ อร่อยนี่นะ มันอร่อยจริงๆนะ แกไม่เกี่ยวที่จะมากินเนื้อฉัน แล้วก็จะเกี่ยวล่ะ ฉันไง มาเล่นอะไรของมัน ไอ้ช่างมันเถอะ โปรโมเตอร์ชนะใช่ไหมครับท่านผู้ชม ผิดแล้ว คุณไม่ได้ชนะ คุณไม่เคยมาแข่งด้วยซ้ำไป อ้าว คุณไม่แข่งโปรโมเตอร์แล้วก็มาโม้ตัวเองว่าจะได้และแข่งกับผู้ที่ชนะเท่านั้นแหละ เอาก็จะเป็นโปรโมเตอร์นี่จะสู้กับคนแข่งอะ งั้นฟังที่พวกเขาพูดกันสิ ก็เราแพ้พวกแก เราโดนหลอกมาให้แข่ง เราโดนหลอกมาไม่มีเงินรางวัล เราโดนหลอก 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 พวกแกใช่ไหม เออ จะไม่เกี่ยวนะ แงม พลังซูโม่สลาตัน อุเล่ งั้นคุณต้องมาสู้กับผม ได้ มาสู้กันเลย งำ ความจริงแล้วกรรมการก็คือผู้ที่ชนะนั่นเองครับท่านผู้ชม งงไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า